สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบคุณ MC คนสวยนะครับ ครับ ก็วันนี้นะก็ โอ้โห ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย ทุกท่านแบบแชร์ได้อย่าง สุดยอดมากๆนะครับ ในส่วนของทุกๆส่วนเลยนะครับ ก็เราคงได้รับทราบแล้วครับว่าโอกาสเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ขอกล่าวนิดหนึ่งสำหรับงานเมื่อ2 วันที่ผ่านมาเหมือนจะเป็นเมื่อวาน <laughs> เมื่อ2 วันที่ผ่านมาก็คือTDSA นะครับ Thailand Direct Selling นะครับ Association ก็คือขาย สมาคมการขายตรงไทยนะครับต้องบอกว่า บริษัท Atomy เป็นสมาชิกของสมาคม 1 ใน 29 บริษัทนะครับ เท่านั้นนะผมใช้คำว่าเท่านั้นนะครับ ที่อยู่ในสมาคมนะฮะมีสมาชิกที่เป็นบริษัท เครือข่ายหรือขายตรงเนี่ยอยู่แค่ 29 บริษัท สมาคมนี้เน้นมากๆในเรื่องของจริยธรรมนะครับจรรยาบรรณนะเพราะนั้นถ้าใน 29 บริษัทนี้ซึ่ง Atomy อยู่ในนั้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่คุณสบายใจได้ว่าเขา ทำธุรกิจนี้ อย่างมี จริยธรรมนะครับ มีจรรยาบรรณในการทำนะเพราะฉะนั้นเราอยู่ในบริษัทที่ถูกต้องนะครับ นอกจากนั้น Atomy เนี่ยนะฮะก็เป็นบริษัทที่เป็นระดับโลกอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของผลงานด้านต่างๆ ซึ่งวันนี้คงไม่ได้พูดถึง ทีนี้ครับ Atomy เป็นโอกาสสำหรับผมสำหรับทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้ 200 กว่าชีวิต เรามาดูซิแล้วจะทำยังไงให้โอกาสนี้เปลี่ยนเป็นความสำเร็จ ใครอยากรู้บ้างครับ อยากรู้ลองพิมพ์ 9 มาสักหน่อยสินะครับ เอาพิมพ์อยากรู้ดีกว่า อยากรู้นะฮะพิมพ์คำว่าอยากรู้มาหน่อยนะครับ ผมจะได้ดูว่าเอ๊ะอยากรู้จริงหรือเปล่านะครับนะฮะ อ่ะ คิดว่ามีโอ้มารัวๆเลยนะครับ ทุกคนครับ ผมมี3ข้อให้นะฮะไม่เยอะเกินไปเอา3ข้อแล้วกัน ที่อยากจะมาให้ทุกคนลอง คิดวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าเรามีครบไหม เราได้ทำตามนี้ไหมนะครับ ขอบคุณสำหรับอยากรู้จากทุกๆท่านนะครับโอ้โหแสดงว่าตั้งใจมากๆเลย ข้อแรกไปเลยละกันนะครับ ข้อแรกครับ ความเชื่อมั่น คุณต้องมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำครับ เชื่อมั่นในอะไรบ้างครับ เชื่อมั่นในบริษัทก่อน เอานี้เชื่อมั่นในธุรกิจก่อน เชื่อมั่นในธุรกิจก่อน ธุรกิจขายตรงนะวันนี้ผมก็ได้คุยกับ ผู้นำบางท่านนะครับเขาบอกว่า พี่มันติดนิดหนึ่ง คือคนมีทัศนคติลบกับธุรกิจนี้ ผมบอกมันก็เรื่องของเขาไง ไม่ใช่เรื่องของเรา ถามว่าถ้าทั้งโลกเป็นคนเขา มีทัศนคติลบหมด มีวิชั่นเป็นลบกับธุรกิจนี้หมด จะมีธุรกิจนี้เกิดขึ้นไหม จะมี TDSA เกิดขึ้นไหม สมาคมการขายตรงไทย หรือจะมี WFDSA World นะครับ Federation Direct Selling Association จะมีไหม มันไม่มีไงครับ แล้วมียอดขายเป็นล้านบาทล้านล้านบาทอย่างนี้นะครับในธุรกิจนี้ ประเทศไทยมีสมาชิกธุรกิจเครือข่าย10ล้านคน อย่างนี้ครับ นะในอะโทมี่ของเรามีผู้ประสบความสำเร็จมีมนุษย์เงินล้านเกือบ100คน นะครับมีอะไรครับมนุษย์เงินหมื่นเป็นหมื่นคน เงินหมื่นหลายๆหมื่นนะฮะจะเรียกว่า auto sale นะฮะ 12,000 คนอ้าว เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมั่นธุรกิจนี้นะครับ ว่าธุรกิจนี้ มันเป็นโอกาส มันไม่ใช่สิ่งที่ ส่วนใหญ่คนที่ลบอะครับก็คือคนที่ไม่เข้าใจและไม่ทันฟังด้วย เพราะนั้นอันนั้นไม่สำคัญเขามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกแบบนั้นจากประสบการณ์เขาอาจจะเจ็บจริงอาจจะเคยได้ยินมาอาจจะเคยเรียนรู้มาอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้เราจะทำเราจะสำเร็จ ความเชื่อเรากี่เปอร์เซ็นต์ มันมีคนครับ ที่พร้อมจะหาโอกาสและหยิบโอกาสที่ชื่อว่าธุรกิจขายตรงหรือธุรกิจเครือข่าย มีครับทุกคน มีครับ มีอยู่บนโลกใบนี้แน่นอนถูกไหมถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคน ธุรกิจเราต้องเชื่อก่อน มันมีโอกาสอยู่ในนั้น ต่อมาบริษัทครับ อะโทมี่ของเราเนี่ย ถ้าดูคุณสมบัติดูแผนการตลาดหรือแผนรายได้ที่เราแล้วแต่เราเรียกนะครับ เราแตกต่างกับคนอื่นมากๆต้องบอกว่าแตกต่าง มากๆครับ อะโทมี่เข้าไป disrupt หรือเข้าไปปฏิวัติเข้าไปเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของธุรกิจเครือข่ายไม่งั้นท่านประธานไม่กล้าใช้คำพูดว่าอะโทมี่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่าย นั่นคืออะโทมี่ และอะไรครับความเชื่อมั่นตัวสุดท้ายคือความเชื่อมั่นใน ตัวเราเองครับ อันเนี้ย นะครับถ้าเราไม่เชื่อมั่นในตัวเราเอง ยากละครับ ใช่ครับคุณอาจจะไม่เก่งใช่ครับคุณอาจจะไม่พร้อมใช่ครับคุณอาจจะเคยล้มเหลวผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้าย ในธุรกิจนี้ คุณเป็นผู้นำองค์กร คุณเป็นคนที่อยู่ในองค์กรในตำแหน่งสูงสุดที่คุณดูแลของธุรกิจของคุณอยู่ เพราะฉะนั้น เราอ่อนแอไม่ได้ครับ และที่สำคัญในข้อนี้คือความเชื่อมั่น คุณต้องเชื่อมั่นว่านี่เป็นโอกาสและเป็นโอกาสสำหรับคุณ คุณต้องเชื่อมั่นว่าคุณจะสำเร็จได้ นะครับ มันไม่น่าสงสัยหรอกครับว่าจะสำเร็จได้ไหม ถ้าคุณเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนสำเร็จที่ไปก่อนคุณถูกป่ะ เราจะมีประโยคนึงที่ชอบพูดว่าคุณอยากรู้ว่าชีวิตข้างหน้าคุณจะเป็นไงคุณดูหัวหน้าคุณ ถูกไหมถูกเพราะฉะนั้นคุณดูคนที่อยู่ในธุรกิจนี้ครับและเขาประสบความสำเร็จ บางคนก็จบป.4 บางคนก็ไม่ได้เรียนหนังสือ บางคนก็เจ๊งล้มละลายมาแต่เขาเหล่านั้นกลายเป็นมนุษย์เงินล้านมนุษย์เงินแสนมนุษย์เงินครึ่งล้านในทุกๆเดือน แล้วคุณจะนั่งบอกตัวเองเหรอครับว่าคุณทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งครับความเชื่อมั่น คุณต้องค้นหาตรงนี้สร้างความเชื่อมั่นขึ้นมาค้นหาพลังงานความ กระหาย ความเก่งความสุดยอดของคุณออกมาให้ได้ ถ้าทำได้คุณจะสำเร็จอย่างง่ายดาย สำหรับอันที่สองครับ จงมีเป้าหมายให้ชัดเจนและฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อันนี้เป็นประโยคที่จริงมากๆครับ จุดเริ่มต้นของ ขั้นตอนความสำเร็จ ที่หลายคนคงได้เรียนแล้ว8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จก็คือการมีเป้าหมายให้ชัดเจน นะครับ ทีนี้เป้าหมายที่เราเรียนตามทฤษฎีครับ วงล้อหรือ life scenario ของเราเนี่ย เราก็คิดโอเคเขาให้มีบ้านมีรถมีเงินมีเที่ยวมีทำบุญมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แค่นั้นไม่พอครับ คุณต้องรู้ความหมายของเป้าหมายนี้ก่อนว่าเป้าหมายเนี่ยมันมีความหมายยังไง ตัวแรกครับ เป้าหมายเนี่ย มันบอกทิศทางที่คุณจะไป ผมชอบอธิบายอย่างนี้ครับน่าจะเห็นภาพคุณลองนึกดู สมมติว่าคุณอยากได้บ้านสักหลังหนึ่งตาม life scenario หรือตามชีวิตของเราที่เราอยากได้บ้านสักหลังหนึ่ง คุณเริ่มต้นยังไงครับ ในการสร้างบ้านสักหลัง ขั้นตอนการสร้างบ้านเป็นยังไงครับทุกคน ถมดิน นะฮะตอกเสาเข็มเห็นไหมครับเทพื้นก่อกำแพง ใส่หลังคา ใส่กระจงใส่อะไรก็แล้วแต่องค์ประกอบของบ้านแต่งบ้านออกมาเป็นอย่างที่เราทำแต่บ้านมันจะออกมาหน้าตาเป็นไงครับ ถ้าท่านไม่มีแบบบ้านก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ท่านต้องทำคือ บ้านที่ท่านเรียกว่าบ้านของท่านเนี่ยที่ท่านอยากได้ คืออะไร เพราะฉะนั้น ถ้าท่านมีบ้าน มีรูปแบบและบ้านนี้ต้องมี4ห้องนอน5ห้องน้ำ6ห้องน้ำมีที่จอดรถ4คันอะไรก็แล้วแต่ มันถึงจะกำหนดทิศทางว่าคุณต้องสร้างบ้านแบบไหนใช่ไหม แต่คุณรู้ไหมว่าทำไมคนถึง รู้ว่าอะโทมี่เป็นโอกาสแต่ไม่สำเร็จ เพราะเขาไม่เข้าใจเรื่องการตั้งเป้าหมาย เขาตั้งเป้าหมายแบบ ตามทฤษฎี เขาไม่ได้ใช้หัวใจในการตั้งเป้าหมาย ทุกคนถ้าอยากสำเร็จนี่นะคีย์ที่ผมให้ อย่าทำธุรกิจนี้โดยใช้สมองอย่างเดียวต้องใช้หัวใจ ต้องใช้หัวใจแล้วผมจะอธิบายไปเรื่อยๆสิ่งแรกที่ต้องใช้หัวใจทำเนี่ยคือเป้าหมาย คุณรู้ไหมว่าทำไมชีวิตเราบางครั้งไม่ไกลไปไหนไม่ได้ไกลหรือว่าไม่ได้ชีวิตอย่างที่เราอยากได้ เพราะเราไม่มีเป้าหมายหรือภาพของชีวิตที่เราอยากได้ไงครับ เราอยากซื้อรถเรายังรู้เลยใช่ไหมว่ารถที่เราอยากซื้อคือรถแบบไหน เราอยากซื้อบ้านล่ะสร้างบ้านยังมีแบบบ้านแต่เรากลับไม่มีแบบชีวิตของเราไงทุกคน บางคนก็บอกว่าตอนนี้เงินยังไม่ได้เลยเริ่มต้นใหม่ยังไม่ได้เลย ก็คนสำเร็จเขาบอกว่าให้เริ่มจากตั้งเป้าหมายไง เพราะว่าการที่คุณมีเป้าหมายเนี่ยครับ มีภาพชีวิตของคุณ คุณกำลังทำเพื่อชีวิตที่คุณอยากได้ถูกต้องไหม แต่ถ้าคุณทำไปมั่วๆทำไปแบบไม่มีทิศทาง คุณก็จะไม่รู้ว่าแล้วคุณกำลังทำเนี่ยถูกต้องไหม ทำไปแล้วมันเติบโตไหมทำไปแล้วมันได้อย่างที่คุณอยากได้หรือเปล่า นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้น การที่เรามีเป้าหมายนอกจากมีทิศทางแล้วมันจะมีกำลังใจครับทุกคน แน่นอนคุณลงมือทำไปทำไปเรื่อยๆมีเป้าหมายคุณทำไป มันก็จะเกิดเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นใช่ไหมครับพอเข้าใกล้มากขึ้นก็ไงครับ มันก็มีกำลังใจใช่ไหมครับ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต้องการความสำเร็จเล็กๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาถึงมีเป้าหมายระยะไกลระยะกลางระยะสั้น ระยะสั้นหมายถึงการมีเป้าหมายเป็นรายวัน พวกเราต้องทำงานนี้เป็นวันรายวันไม่ใช่วันนี้ว่างก็ทำวันนี้ไม่อยากทำก็ไม่ทำไม่ได้ครับเราจะไม่ได้ชีวิตที่เราอยากได้ โดยเฉพาะชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเราอยากได้แค่ 2,000 ต่อเดือนคงไม่ยากครับอันนั้นจริงๆแล้วไม่ต้องทำอะโทมี่ก็ได้นะ แต่เราเลือกทำอะโทมี่เพราะว่าอะโทมี่สามารถให้อิสรภาพที่ไม่เหมือนใคร คุณสามารถมีเป้าหมายในชีวิตที่ใช้เงินจนวันสุดท้ายของชีวิตก็ได้ครับ ถ้าคุณยังพอรู้ว่าวันนี้คุณจะไปแล้วไม่ไหวแล้วนะครับคุณสามารถใช้เงินบาทสุดท้ายในบัญชีของคุณได้เลยครับแล้วไม่ต้องห่วงคนข้างหลัง เพราะว่าอะไรครับถ้าคุณเข้าใจแผนของอะโทมี่คือเมื่อคุณจากไปครับอังคารหน้าเงินก็พร้อมจะจ่ายให้กับทายาทของคุณแล้ว อาชีพอื่นทำได้ไหมครับ ทำไม่ได้ครับ อะโทมี่ทำได้ เพราะฉะนั้นพวกเราครับ กำลังใจจะเกิดขึ้นเมื่อเราเติบโตไป แล้วสิ่งที่ผมชอบมากคือ พอเรามีเป้าหมายในชีวิต มันทำให้เรามีเครื่องยึดเหนี่ยว และทำให้เรารู้ว่า คุณค่าของความเป็นคนหรือการเติบโตหรือการลงมือทำ คุณค่ามันคืออะไร ผมเชื่อว่าทุกคนนะฮะ อยากให้ชีวิตตัวเองมีคุณค่า ไม่ใช่ค่าน้ำค่าไฟอะไรนะครับ คือคุณค่าจริงๆที่แท้จริงคือมีประโยชน์ อยากทำให้ทุกคนรอบๆตัวคนที่เรารักสบาย อยากทำให้ตัวเอง ไม่เป็นภาระคนอื่น อยากทำให้ตัวเองมีบั้นปลายชีวิตที่ปลอดภัยไม่ต้องกังวล คุณค่าตรงนี้สำคัญ เป้าหมายทำให้เรามีคุณค่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ คุณต้องคิดถึงเป้าหมาย คุณต้องคิดถึงชีวิตออกแบบชีวิตของคุณ ผมไม่ได้บอกว่าออกแบบแล้วมันต้องหรูหราราคาแพงไม่ใช่ เอาที่คุณอยากได้จริงๆและมันทำให้มันเกิดพลังเกิดกำลังใจเกิดคุณค่าของชีวิต ให้หาเป้าหมายแบบนั้นให้เจอ ถ้าทำโดยไม่มีเป้าหมายเดี๋ยวมีปัญหานิดหนึ่งคุณก็เลิกแล้วครับ นึกออกไหมครับคุณก็กลับไปใช้ชีวิตแบบที่คุณเป็นอยู่เนี่ย แต่ผมจะบอกให้ครับว่า คุณหลังพิงฝาและข้างหลังไปก้าวถอยหลังคือเหว คุณจะต้องก้าวไปข้างหน้าไปหาเป้าหมายที่ดีขึ้น ทำไมผมเรียกว่าเหวรู้ไหม ถ้าคุณบอกว่าแค่นี้พอแล้วผมบอกว่า คุณกำลัง จะตกเหว เพราะว่าอะไร นะฮะ comfort zone ของคุณน่ะวันนี้มันอาจจะพออยู่ได้นะ วันนี้มี partner พูดกับผมบอกว่าพี่เอเคยพูดไว้ว่างานประจำก็ทำได้แค่เลี้ยงชีพ แต่มันไม่ให้อิสรภาพทางการเงินมันไม่ให้ชีวิตใหม่ นะครับ มันหมายถึง งานประจำ ใช่ครับตอนนี้มันปลอดภัยแต่คุณรู้ทุกคนรู้ใช่ไหมว่า ค่าใช้จ่ายเติบโตเร็วกว่ารายได้ เพราะฉะนั้นคุณอยู่ไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ วันนี้อะโทมี่เป็นโอกาส ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องการชีวิตแบบไหน คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ ข้อที่3ครับ จง ทำด้วยความกล้าหาญ มันมีหลายสิ่งครับที่เราต้องเผชิญหน้า เราต้องเผชิญหน้ากับความไม่เชื่อของคนอื่น ใช่ไหมครับเราต้องเผชิญหน้ากับคนที่ไม่เข้าใจ แต่สำคัญที่สุดนะครับเราต้องกล้าเผชิญหน้า เพราะความกล้าไม่ใช่ว่าเราไม่กลัวแต่เรากล้าเผชิญหน้ากับความกลัว คุณต้องบอกตัวเองให้ได้ครับว่า คุณกำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง คุณกำลังทำสิ่งที่ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณ และคนที่คุณรัก คุณอาจจะต้องเจอสิ่งที่คุณไม่เคยทำ แน่นอนความกลัวเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่ต้องมีมากกว่าความกลัวคือความกล้า เพราะความกล้าเนี่ย จะทำให้เราครับเติบโต จะทำให้เรามีความพร้อม มากกว่าที่เราเคยเป็น บางทีก็ไม่ได้พร้อมหรอกครับ ใจมันพร้อมผมบอกแล้วไง ใจอะสำคัญกว่าสมอง ใจไม่สู้สมองคุณบังคับให้สู้ได้ไหม ทุกท่านลองคิดดูไม่ได้หรอกครับ ใจมันไม่เอาอ่ะ คุณก็ยอมแพ้แหละมันไม่สมองสั่งใจนะครับใจสั่งสมอง ถ้าคุณจะสู้คุณจะหาวิธีสู้ใช่ไม่ใช่ คุณจะบอกสมองคุณว่าหาวิธีสู้ฉันจะต้องชนะในเกมนี้ เพราะนั้นถ้าใจคุณสั่งมาว่าคุณต้องชนะ สมองจะทำตามนั้น เพราะนั้นเกมนี้จริงๆแล้วครับคือเกมที่เล่นกับหัวใจของคุณเอง ความเชื่อมั่นก็กับเรื่องของใจ เป้าหมาย ก็ต้องออกแบบด้วยความรัก ออกแบบด้วยหัวใจ ความกล้า ถ้าคุณเลือกที่จะสบาย เลือกที่จะปลอดภัย เลือกที่จะไม่ต้องไปทำอะไรมากกว่าเดิม เลือกเอาสบาย คุณอาจจะต้องทบทวนว่าชีวิตหรือหัวใจคุณยังเต้นอยู่หรือเปล่านะ เพราะถ้าตัวคุณเอง คุณมองตัวเองก่อนครับ คุณไม่ตั้งใจในวันนี้ คุณไม่กล้าในวันนี้ คุณไม่ลงมือทำในวันนี้ คุณทำเล่นๆในวันนี้ แล้ววันข้างหน้าอีกสัก10 ปี 20 ปี 30 ปี ชีวิตเราจะเป็นยังไง สำหรับผมผมเลือกที่จะตั้งใจทำในวันนี้ให้เต็มที่ ผมทำวันนี้เป็นประชุมที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ในอะโทมี่เนี่ย เดี๋ยวจบนี่ผมก็ไปไลฟ์ ผมก็ทำเท่าที่ผมทำได้เต็มที่ เพราะผมก็ไม่อยากทำทั้งชีวิต ผมอยากประสบความสำเร็จ ธุรกิจนี้ผมไม่เคยสงสัยว่าผมจะได้เป็น Imperial Master ผมบอกทุกคนให้เชื่อมั่น ผมไม่เคยสงสัยแม้แต่ 0.0000001% เลยว่าผมจะไม่ได้เป็น Imperial Master แต่ผมกำลังทำและท้าทายตัวเองว่า ผมจะทำมันได้ดีได้เร็วแค่ไหน ที่จะเป็นกำลังใจให้คนทุกๆคนด้วย นั่นคือความสุขของผมในธุรกิจนี้ ผมไม่สงสัยว่าจะสำเร็จ แต่ผมอยากให้ทุกคนรวมทั้งทุกท่านที่ฟังอยู่ตรงนี้ อยากให้ท่านมีกำลังใจ อยากให้ท่านลุกขึ้นมาสู้ เพื่อประสบความสำเร็จ ธุรกิจอะโทมี่เป็นธุรกิจที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับการเปลี่ยนชีวิต อาจจะไม่ง่ายที่สุดในการหาตังค์ แต่มันเป็นธุรกิจเปลี่ยนชีวิตที่ง่ายที่สุดแล้ว ถ้าความต้องการของคุณคือชีวิตใหม่ในชีวิตเดิม คุณควรทำอะโทมี่ คุณควรทำอะโทมี่ ทัศนคติสร้างแค่ความสุขนะครับ แปลว่าอะไร คนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้ผมคิดเอาเอง ทัศนคติสร้างความสุข ถ้าทัศนคติคุณบวกคุณจะมีความสุข ถ้าทัศนคติลบอะไรก็ลบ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 คุณจะเห็นแต่ปัญหา และคุณจะมีแต่ความทุกข์ เพราะนั้นทัศนคติคือความสุข ต้องบวกอย่างเดียว ถ้าอยากใช้ชีวิตมีความสุข วันนี้ผมถาม partner ผมบอกว่า รถติดเนี่ย คุณเห็นประโยชน์ของรถติดไหมมีใครคิดได้ไหมรถติดมีประโยชน์ยังไง บอกไม่เห็นมันมีประโยชน์เลย ไม่มีใครตอบก็ตอบไม่ได้ ผมก็บอกว่า คุณจะชอบรถติดมากๆเลยตอนไหนรู้ป่ะ ตอนคุณจีบสาวใหม่ๆหรือคุณมีแฟนใหม่ๆ คุณจะอยากให้มันติดเป็นชั่วโมงเลย2 ชั่วโมงติดกันให้พอนะครับ รู้สึกโลกมันเป็นสีชมพูเห็นไหม เพราะนั่นในทุกๆอย่างทุกๆสิ่งที่มันไม่ดีหรือมันเลวร้ายหรือมันอะไรในความรู้สึก มันมีความสวยงามของมันอยู่เสมอทุกคน อย่างน้อยที่สุดคุณไปทำงานคุณถูกปฏิเสธ แต่คุณก็แข็งแกร่งขึ้น คุณก็เก่งขึ้น คุณได้ชนะใจตัวเองที่จะก้าวออกไป กล้าที่เผชิญหน้า โจทย์ที่ยากอีกหนึ่งโจทย์ถึงแม้ว่ามัน ล้มเหลว แต่คุณนั่นก็สุดยอด ที่ยังกล้า หลายคนไม่กล้าครับทุกคน และอะไรล่ะที่จะทำให้คุณสำเร็จทัศนคติเป็นจุดเริ่มของทุกสิ่งใช่ แต่สำหรับผมทัศนคติผมเพิ่มให้มันคือความสุขแต่ส่วนที่จะเป็นความสำเร็จนะครับ คือวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์หรือ vision เนี่ย กำหนดความสำเร็จ ถ้าคุณมีวิสัยทัศน์ ที่คิดคำนึง กำหนดอยู่ที่ความสำเร็จ มองหาความสำเร็จเห็นความสำเร็จ คุณจะสำเร็จ แต่ถ้า vision คุณกลายเป็น vision ที่บางคนพูด หรือ vision คุณบอด คุณก็พาตัวคุณและองค์กร เสร็จหมดเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าอยากสำเร็จ คุณต้องมองไปข้างหน้า คุณต้องเป็นคนที่มี vision มองอะไรครับ มองไปที่คนสำเร็จ อยู่กับคนสำเร็จ คนสำเร็จทำยังไง คุณเห็นเขาทำสิครับ vision คือเห็น ถ้าเกิดไม่มีรูปแบบเลยไม่เคยเกิดขึ้นเลยคุณอาจจะยากหน่อยคุณต้องจินตนาการด้วยตัวคุณเองถูกต้องไหม แต่อะโทมี่มีระบบสู่ความสำเร็จที่เพียบพร้อมมากๆในทุกอย่าง ขออย่างเดียวใจคุณพร้อมหรือเปล่า พร้อมเรียนไหม พร้อมศึกษาด้วยตัวเองไหมไม่มีประชุมดู channel อะโทมี่ด้วยตัวเองไหม ทำอะไรไหม หรือมองเห็นแต่ปัญหากับอุปสรรค vision คุณอยู่ที่ไหน vision มันก็คือการมองเห็นเมื่อมองต้องโฟกัสอะไรสักอย่าง ถ้าคุณโฟกัสที่ความสำเร็จคุณจะสำเร็จโฟกัสที่ปัญหาคุณจะช้ำกับปัญหาเลยครับจุกกับปัญหาอยู่ตรงนั้น คุณเลือกเอา ถ้าคุณเชื่อมั่น คุณ มีความฝัน คุณมีความกล้าความสำเร็จ อยู่ใกล้คุณนิดเดียวหนึ่งคนยืนหยัดเท่ากับทุกคนสำเร็จขอให้ความสำเร็จเป็นของทุกคนสวัสดีครับ